ถ้าคุณเป็น camper มือใหม่นี่แหละครับ package สำหรับคนที่คิดไม่ออกว่าจะมีอะไรตอนที่จะไปทำอาหารในแคมป์ ชุดนี้แหละครับ package นี้จะประกอบด้วย กระเป๋าใบนี้ใส่เตา หม้อและก็ชุดจานชามครับมาดูกันว่ามีอะไรบ้าง ในชุดนี้นะครับก็จะประกอบด้วยเตาแก๊สหัวเดียวนะครับของ Coleman Single burner โอ้โห นี่ครับ รูปร่างหน้าตา นี่กระทัดรัด แล้วก็สามารถจุดติดได้ในตัวเลยนะครับผม สร้างเป็นขาเตี้ยและก็ขาสูงได้ครับใช้แก๊สซาลาเปา อีกอย่างครับผมหม้อครับหม้อหุงข้าวของ Coleman นี่ก็ถือว่าเป็นหม้อหุงข้าวที่ประสบความสำเร็จมากหุงข้าวสุกแน่นอนนะครับผม ในตัวหม้อเป็นหม้อเคลือบนะครับผมในชุดหม้อก็จะมี ชิ้นตัวนี้คือชิ้นกันน้ำกระเด็นนะครับผม ที่ตวงข้าว ที่ซาวน้ำข้าวครับผมหม้อใบนี้หุงข้าว สุกอร่อยแน่นอนและก็สามารถต้มน้ำปกติ ต้มบะหมี่สำเร็จรูปได้สบายๆเพราะฉะนั้น อิ่มแน่นอนครับ อีกอันนี้ก็คือชุดจานชามออร์แกนิกของ Coleman นะครับ มีให้สองชุดในชุดก็จะประกอบด้วยจานชามแก้วน้ำช้อนส้อมโอ้โหครบนะครับมีจานมีข้าว เราก็สามารถไปหากับข้าวทานได้ครับ ชุด package นี้ก็จะมีกระเป๋าให้ท่านใส่ของไปนะครับผมสามารถเลือกสีได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นสีเขียว สีดำ หรือสีน้ำตาลครับผม camper มือใหม่ครับไม่น่าพลาดครับอุปกรณ์ชุดนี้ครบเครื่องมากมีทั้งกระเป๋าเตาหม้อชุดจานชาม ผมว่าคุณสนุกสนานในการแคมปิ้งได้อย่างแน่นอนครับ